อ่ะจับเฉยๆบรรยากาศ
เห็นไหม
เอาเอาที่เอาได้พี่เออ
เออ จับไม่ไม่เออนั่นแหละ อ่ะเขยา
มาสลอมาสลอมาเร็วเร็วเร็ว
อันนี้เก็บแมงกีนูนเด้อ
ฮะ
แมงกีนูนคอนบุรี
อืม
หากับข้าวกับปลาครับหากับข้าวกับปลา
ยังอัด อัดคลิปว่ะ ว้า
หากับข้าวกับปลา
เออนั่นน่ะ
โอ
โอ้้ย
โอ้
เออนั่นน่ะ
โอ้โอ้โอ้
เมื่อหนามอด เขาหูเด้ออย่าบอก
ฮะ
เขาหูเจ้าเด้อ
เขาหูอยู่บ่ตัวใหญ่
มันเข่าบ่บ่ไหวแล้วรูหูมันเต็ม
แม่น้องหัวหน้าบีไม่อยู่เนาะ
ทันมาลูกทันนะ
โอ้
จะได้ขาดหัวหน้าบีไม่อยู่
โอเคพอดีละ
เอาหัวหน้าเอาเร็ว
สองสองรู้หัวหน้าสองรู้สองรู้ถ่ายถ่ายภาพเลยนี่
ฮะ
หัวหน้ามอดถ่ายลงได้เออนี่หน่อยสองที่หน่อย โอ้ย
โอ้ยยกออกก่อนเถอะ
ๆเอาออกทำไมหรอ
ฮะ
เอาออกทำไม
เอาใส่เอาใส่ลูกใส่เป็นชุดเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก่อนเดี๋ยวค่อยยกไฟเอามันกำลังตกนะ
โอ้สุด
ภาษาโคราชปนกับลาวเด้อมือนี่
หัวหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้าจะดวนขยาว
ฮะเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวแข่งจริงปะ
เออ บอก
เดี๋ยวโอ้
โอ้
แล้ว
โอ้
สี่เดือนมันก็พอเลยป่ะ
อย่าท้า ท้าพิสูจน์เลย ท้าพิสูจน์
อ่ะท้าพิสูจน์นี่
ตายพิสูจน์
รายการตามไปดู
โอ้สุด
เอายกนะ
หาของหากินง่ายตัวนี้
นี
นะ
่
ของหากินง่าย
โอ้มาพูมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายต่อ
อาหารบ้านเราเออถ่ายถ่าย
เอาหัวหน้าถ่าย
พี่ถ่ายเลย
อืม
เอาเอา
เอายอมไหม
เขย่า
โอ
เอาห้ัวหน้าเอาไฟมาส่องอันนี้มันจะได้บินมาเออเอา
เดี๋ยวเด้อ
เขย่า
สลาวสลาวเร็วสลาว
สะเล่าสะเร็วสะเล่า
พอแล้วมั้งเนี่ย
หัวหน้า
โอ้ยอย่าว่าพอ
หัวหน้าเอาไฟจี้ไว้อย่างนี้มันจะได้บินลง
เอาเบิดต้นในยิงดีมะขามจะตายหัวหน้า
เออมาตายดอก
ครับ
เดี๋ยวให้มันขึ้นก่อนพี่ พอแล้ว เอากินก่อน กลับค่อยเอาไหม โอ้เราไม่เคยไต่แมงกินูนว่ะ
ดูเสือหัวหน้าหมดเลย
ท่องอย่ามงมงท่องอย่ามงมง
เสียเนไปส่องไฟค่ะไปส่องเสือหัวหน้าหมด
ไม่ต้องคั่วแล้วพี่
หัวหน้ามอดนี่โดนเมงกัดตายแล้วนี่
เออมันตายนะ
โอ้โหหัวหน้า
ให้มันตายนะ ถ้าจะแมงเนี่ยกัดตายเลยให้มันกัดนะ
เอ้ย
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาส่องดู
หัวหน้าจูทำไงดี
เดี๋ยว เนี่ย
เมงมันมากเกินหรือเปล่า
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาส่องกับเสือเนี่ย แมงกำลังลุม <laughs> ตอนนี้แมงกำลังลุม
บอกบอกเลยนี่
นี่
ไข่กำลังอ่องป้องแองแป้งเลยนะนี่
อืม น้ำมันหน่วยโพดตัวหัวหน้าคนคนเบิ้ง
อืม พอเยอะ
คนให้ปีกมันจุ่มเบิ้งเออน่ะ
โอ้มะขามกระหล่นเด้
คนคนให้ปีกแมงมันจุ่มน้ำเลย
อืม
พอแล้วพอแล้วพอแล้วมันสิรับแนว พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
มะขามมะขาม
นี่ยังว่าต้นนี้ไปเอาต้นนี้ส่วนนี้เดี๋ยว
พอแล้ว
อืมพอแล้วพอแล้วมันสิรับแนว
โอ้เอาไว้เอาไว้เมื่อบ้าน
เอาเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ก็ได้
อืม
ยัง
โอ้นี่
อันเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้ก็ได้
ของฝาก
มืออื่นค่อยไต่ไหม
อืมเอา
มีพานมอดนะครับพานมอด
เอาหัวหน้าลุกขึ้นเอานี่ใส่ซะนี่
บ้านพี่เด่นคอนบุรี
นั่นเอาไปเดินนู่นน่ะแต่วัดตรงนู้นมาเถอะเด่นแต่วัด
นายต้องใจมา
เอาหนีน้องเด่น
หนึ่งเมษาครับหนึ่งเมษาวันนี้
ลูก
ก่อนกลับพักผ่อน
หวยออก
หาข้าวเช้าก่อน
หวยออกไม่ถูกหวยแต่ถูกเมง
นี่
อืม
ใช้ไม้สั่นนะครับใช้ไม้สั่น
เดี๋ยวอย่าไปตัวมะม่วงนี้
นี่วันหวยออกวันหวยออก
เนี่ย อันนี้เดี๋ยวมันก็ลง
แม่
ออกแมงกีนูน
ลงนี่มันก็ขึ้น
แม่อย่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปตอนมะม่วง
เออ
เอามาอีก
เด้อ
เอาไว้ก่อนแค่นี้พอเอา
เอาหัวหน้า
โอ้พอแล้วแค่นี้ เออ
นี่
นะสม
นี่ลาวของแท้
เออ
อืมเอาคน